สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดความฝันแม่น้ำหนึ่งเล่านาทีน้องๆยืนกอดขาเหตุที่หนองบัวลำภูเจ้าแม่ใบหวยของเมืองไทยอย่างแม่น้ำหนึ่งนั้นได้เข้ามาเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยได้ระบุข้อความว่าด่านขุนทดถึงหนองบัวลำภูหนูและทีมงานกำลังเดินทางไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ๆด้วยค่ะอีกทั้งงานนี้แม่น้ำหนึ่งก็ได้เล่าวินาทีฝันถึงเหล่าเด็กน้อยที่มายืนกอดขาหลังเกิดเหตุสลดที่หนองบัวลำภูโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ากำลังเดินทางต่อไปที่หนองบัวลำภูเมื่อคืนแวะพักที่ขอนแก่นเพราะน้ำท่วมชัยภูมิรถเราต่ำอาจจะผ่านไม่ได้เลยแวะพักที่โรงแรมความเจ็บปวดจากข่าวการสูญเสีย38ชีวิตเมื่อวานทำให้เราเก็บไปฝันในฝันเด็กๆมากอดขาและบอกว่าหนูเรียกแม่แล้วแม่ไม่ได้ยินแม่แกล้งหนูตื่นมาน้ำตาเต็มหน้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พ่อแม่และครอบครัวของผู้สูญเสียได้รับวันนี้เราจะทำหน้าที่เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งให้ดีที่สุดขอบคุณน้ำใจจากลูกเพจทุกคนนะคะขอให้ผู้เสียชีวิตทุกท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีทางเพจพิรดาบุญนี้บารมีปู่ขอร่วมไว้อาลัยให้กับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยการมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับครอบครัวและใส่ชุดสีดำเพื่อไว้อาลัยจำนวน3วันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ